คอลัมน์อ่านเอาเรื่องโดยผักกาดหอม ชั่วแบบนี้อย่ามีดีกว่า ว่าจะเขียนถึงหลายวันแล้วเพิ่งจะมีโอกาส เรื่องที่ดร.เจษฎ์ โทณวณิกพูดว่า ผมว่าถ้าประชาธิปไตยมันเป็นแบบนี้ ผมเสนอท้ายที่สุดเลิกประชาธิปไตยมันเถอะ ถ้าประชาธิปไตยมันชั่วแบบนี้ เลิกประชาธิปไตยกันเถอะครับ ปรากฏว่าทัวร์แดงทัวร์ส้ม ลงแบบกระหน่ำซัมเมอร์เซล หัวบันไดเมือกเลยทีเดียว กอดประชาธิปไตยกันแน่น แต่ผมกลับเห็นด้วยกับดร.เจษฎ์ ก็ไม่ทราบว่าทัวร์จะลงด้วยหรือเปล่า มาดูรายละเอียดกันว่าทำไมถึงเห็นด้วย ดร.เจษฎ์ไม่ได้ต่อต้านการปกครองระบอบประชาธิปไตยนะครับ การปกครองรูปแบบนี้ยังมีความดีงามกว่าระบอบอื่นๆในโลกที่ใช้กันอยู่ในปัจจุบัน อย่างน้อยๆก็เป็นหลักประกันเรื่องสิทธิเสรีภาพของประชาชน แต่ขีดเส้นใต้สิบเส้นครับ ถ้าประชาธิปไตยมันชั่วแบบที่เป็นอยู่ ปกครองแบบคอมมิวนิสต์จีนยังดีกว่าเยอะ อ้างคอมมิวนิสต์จีนอย่างน้อยๆ บรรดาผู้นำทางจิตวิญญาณสามนิ้วคงไม่คัดค้านอะไร เพราะอดีตที่ยังพอจำกันได้ หลายต่อหลายคนเป็นสมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยสาขาจีนแดง ประชาธิปไตยชั่วคืออะไร ประชาธิปไตยไม่ได้ชั่วด้วยตัวมันเองครับ แต่นักการเมืองชั่วทำให้ประชาธิปไตยไทยดูสกปรกเลอะเทอะตามไปด้วย สังเกตง่ายๆครับ เมื่อเป็นฝ่ายค้าน นักการเมืองมักทำตัวเลื่อมใสประชาธิปไตย ราวกับชาวกรีกโบราณเข้าสิง เมื่อไหร่ก็ตามที่เป็นรัฐบาล เก็บประชาธิปไตยเข้าลิ้นชัก มีใครคิดว่ารัฐบาลแพทองธารเป็นรัฐบาลประชาธิปไตยบ้าง ถามไปงั้นแหละครับ มีเยอะครับที่เห็นว่าเป็นประชาธิปไตย ด้วยเหตุผลที่ว่ามาจากการเลือกตั้ง คนไทยถูกทำให้เชื่อว่าการเลือกตั้งคือประชาธิปไตย อเมริกาตัวดีเลยครับ ใช้อิทธิพลแทรกแซงไปทั่ว ประเทศไหนไม่เลือกตั้ง ก็กาหัวว่าไม่เป็นประชาธิปไตย เช่นจีนไร้ความเป็นประชาธิปไตยอย่างสิ้นเชิง คนไทยจึงเชื่ออย่างสนิทใจว่าการเลือกตั้งนำมาซึ่งประชาธิปไตย มันเป็นเช่นนั้นจริงหรือ ก็อย่างที่เห็นทนโทษพรรคเพื่อไทยมาจากการเลือกตั้ง รวมเสียงกับพรรคการเมืองอื่นที่มาจากการเลือกตั้งเหมือนกัน ได้มากกว่าอีกฝั่ง ก็ได้ตั้งรัฐบาล เขาเรียกว่ารัฐบาลประชาธิปไตย แต่ความฉิบหายมันบังเกิด เพราะผู้นำรัฐบาลคือนายกรัฐมนตรีเป็นหุ่นเชิดให้อดีตนักโทษหนีคุก คดีคอร์รัปชัน นโยบายรัฐบาลส่วนใหญ่มาจากคนที่หนีโทษจำคุกคดีโกงไปต่างประเทศ สิบเจ็ด ปี แถมนโยบายนั้นวนอยู่กับธุรกิจผิดกฎหมาย มอมเมาประชาชน ไม่ว่าจะเป็นคาสิโน การพนันออนไลน์ เพียงเพื่อให้ได้เม็ดเงินมาเพิ่ม จี ดี พี ของประเทศ ต้องการปั้นตัวเลขการเติบโตทางเศรษฐกิจสวยๆ เพื่อไปอ้างได้ว่าเป็นรัฐบาลที่มากอบกู้เศรษฐกิจชาติ แต่ระหว่างทางการใช้อำนาจผ่านลูกสาวของทักษิณนั่น เต็มไปด้วยสิ่งสกปรกเลอะเทอะ เกิดคำถามเรื่องความโปร่งใส โดยเฉพาะการใช้อภิสิทธิ์ชน ไม่ยอมติดคุกแม้แต่วันเดียว แค่เรื่องนี้ก็ผิดหลักการประชาธิปไตยแล้ว ว่าตามตำรานะครับ ประชาธิปไตยมีพื้นฐานอยู่บนความเชื่อในความสำคัญ และศักดิ์ศรีของปัจเจกบุคคล ความเชื่อในความเสมอภาคของมนุษย์ และความเชื่อในความจำเป็นที่จะต้องมีความเป็นอิสระเสรี ประชาธิปไตยจึงประกอบด้วยหลักการต่างๆ ดังต่อไปนี้ หนึ่ง เสรีภาพ คืออิสรภาพของบุคคลที่จะกระทำการอย่างใดอย่างหนึ่งตามความประสงค์ของตน โดยไม่อยู่ภายใต้การกดขี่ของรัฐ เว้นแต่อยู่ภายใต้กรอบกติกาที่กฎหมายกำหนดไว้ เพื่อป้องกันการล่วงละเมิดสิทธิและเสรีภาพของบุคคลอื่น ในหลักประชาธิปไตย เสรีภาพคือกุญแจสำคัญที่จะนำไปสู่ความก้าวหน้าของสังคม สอง ความเสมอภาค คือความเท่าเทียมกันของคนในสังคม เป็นความเท่าเทียมกันในความเป็นมนุษย์ และความเท่าเทียมกันในฐานะที่เป็นสมาชิกของสังคมเหมือนกัน มีศักดิ์ศรี เกียรติยศ และมีคุณค่าในความเป็นคนอย่างเดียวกัน ความเสมอภาคประกอบด้วย ความเสมอภาคในความเป็นมนุษย์ ความเสมอภาคตามกฎหมาย ความเสมอภาคในด้านโอกาส ความเสมอภาคในทางการเมือง ความเสมอภาคในการใช้สิทธิเลือกตั้ง ความเสมอภาคในการสมัครรับเลือกตั้ง ความเสมอภาคในทางเศรษฐกิจ สาม อำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชน คือปัจจัยที่เชื่อว่าสังคมก่อตั้งขึ้นโดยความยินยอมของประชาชน ในการที่จะให้อำนาจอธิปไตยของสังคมส่วนรวมเข้ามาแทนที่เสรีภาพธรรมชาติ โดยทุกคนจะมีส่วนในอธิปไตยนั้นๆเท่าเทียมกัน ตามหลักการนี้การปกครองในระบอบประชาธิปไตยจึงเป็นการปกครองที่ประชาชนเป็นทั้งผู้ปกครองและผู้ถูกปกครองในระบอบประชาธิปไตย เนื่องจากผู้ปกครองมาจากการเลือกตั้งโดยยึดหลักการเสียงข้างมาก จึงมีสิทธิอำนาจอันชอบธรรมในการปกครองประเทศ เพราะได้รับสิทธิ์จากผู้ถูกปกครองโดยตรง สี่ หลักการเสียงข้างมากที่คุ้มครองเสียงข้างน้อย เนื่องจากในระบอบประชาธิปไตยประชาชนทุกคนมีสิทธิ์ในการตัดสินใจปัญหาบ้านเมือง ไม่ว่าจะโดยตรงหรือผ่านผู้แทนราษฎร ซึ่งในความเป็นจริงประชาชนทุกคนย่อมมีความคิดเห็นไม่ตรงกัน ดังนั้นเพื่อเป็นการตัดสินปัญหาจึงต้องยึดเสียงข้างมากที่มีต่อเรื่องนั้นๆ เป็นเกณฑ์ในการตัดสิน และมันเป็นอย่างที่ว่ามาหรือเปล่า ประชาชนใช้สิทธิ์เลือกตั้งเลือกพรรคเพื่อไทย แต่สุดท้ายรัฐบาลพรรคเพื่อไทยอยู่ภายใต้การบงการของคนที่มีประวัติคอร์รัปชันเป็นที่ประจักษ์ ความเสมอภาคทางการเมือง กฎหมาย ความเป็นมนุษย์ทางเศรษฐกิจ มันอยู่ตรงไหน ผลโพลบอกว่าประชาชนส่วนใหญ่ไม่เอาคาสิโน แต่รัฐบาลจะเอาเพราะนายใหญ่สั่ง มีอะไรหรือเปล่า ความเสมอภาคในด้านโอกาสนี่เป็นศูนย์เลยครับ มีนักโทษกี่คนที่ไม่ต้องติดคุกเลย แถมยังได้นอนตากแอร์เย็นเฉียบในห้อง วี ไอ พี นี่แหละครับ ประชาธิปไตยที่ดอกเตอร์เจษฎ์บอกว่าถ้ามันชั่วแบบนี้ อย่ามีเสียดีกว่า ไว้คราวหน้าจะเขียนเรื่องรัฐประหารที่เป็นประชาธิปไตย